เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดลึกลับ ที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง และสงสัยว่าโลกใบนี้ยังซ่อนอะไรไว้อีกมากมาย ลืมทุกสิ่งที่เคยเห็นไปได้เลยครับ เคยได้ยินชื่อวงน้ำวนนารูโตะที่ญี่ปุ่นไหมครับ ไม่ใช่การ์ตูนนะ แต่มันคือปรากฏการณ์จริงที่เกิดขึ้นในช่องแคบนารูโตะระหว่างเกาะอาวาจิและเกาะชิโกกุ ลองจินตนาการดูสิครับ น้ำทะเลมหาศาลที่ถูกบีบอัดผ่านช่องแคบแคบๆทำให้เกิดกระแสน้ำวนขนาดยักษ์ บางครั้งใหญ่ถึง 20 เมตร ใช่ครับ 20 เมตร คุณอาจจะถามว่าแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ คำตอบคือ ความแตกต่างของระดับน้ำขึ้นน้ำลง ระหว่างทะเลในเซโตะและมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ทำให้กระแสน้ำไหลเชี่ยวจัดจนก่อตัวเป็นวงน้ำวนมหาศาล น่าทึ่งสุดๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรัมปรา แต่มันคือข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น และเป็นภาพที่ยากจะลืมเลือน ใครจะไปคิดว่าธรรมชาติจะสร้างสรรค์สิ่งที่ประหลาดตาและทนพลังได้ขนาดนี้ และนี่เป็นแค่หนึ่งในบรรดาปรากฏการณ์สถานที่ประหลาดทั่วโลกที่เรากำลังจะพาคุณไปสำรวจ แล้วคุณล่ะครับ เคยเจออะไรที่ทำให้คุณต้องร้องว้าวแบบนี้บ้างไหม หรือโลกใบนี้ยังมีอีกกี่ปริศนาที่รอการเปิดเผย บางทีสิ่งมหัศจรรย์อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด